Most important of the sentence ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายก็น้อมถวายแด่สงฆ์ ตรงเนี้ยสำคัญ ภิกขุนี่คือหมู่คณะ สังฆะแปลว่าคณะ สังฆะเนี่ย ไม่ใช่หมู่ ของคนในทั่วไป หมู่ ผู้ซึ่ง เจริญในพระธรรมวินัย เคยมีคำถามของ ปริพาชกนอกศาสนา ถามพระพระ พุทธองค์ ถามว่าเจ้าลัทธิคนนั้น ศาสดาคนนี้ หมู่คณะนั้นหมู่คณะนี้ มีหมู่คณะใดเจ้าลัทธิใดเจ้าศาสนาใด ศาสดาใดที่ บรรลุถึงขั้น ความเป็นอรหันต์ พระเจ้าตรัสว่าตรัสตอบ สั้นขอสรุปสั้นๆขอสรุปสั้นๆในคำตอบศาสนาใด ที่มีพระธรรมวินัยแสดง อริยมรรคองค์ธรรมแปดประการ ศาสนานั้นย่อมมี พระอริย บุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์ และ ศาสนาที่มีคำสั่งสอน อริยมรรคองค์ธรรมแปดประการ มีเฉพาะศาสนาในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเปรียบเทียบว่า รอยเท้าในอากาศไม่มีฉันใด นอกศาสนาไม่มี อริยบุคคลฉันนั้นไม่มีอริยบุคคลในศาสนาในนอกศาสนาฉันนั้น ศาสนาที่มีอริยมรรคองค์ธรรมแปดประการเท่านั้นที่มี อริยบุคบุคคล อริยมรรคเนี่ย เป็นสัจธรรมที่ไม่ตาย ผู้ที่ตรัสรู้หรือค้นพบหนทางนี้ จะได้ชื่อเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น จึงประกาศความบรรลุธรรมได้เมื่อค้นพบเส้นทางนี้และปฏิบัติแล้วถึงจริง องค์ธรรมแปดประการหรือมัชฌิมาปฏิปทาจึงไม่มีในศาสนาอื่น มัชฌิมาปฏิปทาคือการไม่เข้าไป เสพในสองส่วนสุด หนทางหนึ่งคือการเสพกามเหมือนบุคคลปุถุชนโดยทั่วไป หนทางหนึ่งแม้ออกมาจากกามแล้ว ปฏิบัติตน ทรมานกายเป็นทุกข์ เป็นโทษไม่ออกจากข้าศึกคือกิเลส ในสมัยนั้น นักบวชศาสนาต่างๆมีสองพวกพวกหนึ่งคือใช้ชีวิตเหมือนกับคนโดยทั่วไปเช่นเช่นพราหมณ์ทั้งหลาย พวกหนึ่งไม่ออกมาแล้วก็ทรมานกาย เช่น ศาสนาของมหาวีวีระ หรือศาสนาไชนะปัจจุบัน พุทธศาสนาอยู่ที่คำว่ามัชฌิมาคือไม่เบียดเบียนตนและไม่เกลียดเกลือกลัวกับกาม มัชฌิมาปฏิปทานี่จึงเน้นการพัฒนาจิตให้บริสุทธิ์จากกิเลส มีคำถามว่าทำไม พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติให้พระห้ามฉันเนื้อสัตว์ ในสมัยพุทธกาลก็มีคำกล่าวหาว่า สมณะ ในศาสนาพุทธยัง ยังกินฉันสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าพระเจ้าตรัสโดยสรุปว่าเราบัญญัติการห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ห้ามยินดีในการฆ่า ก็เห็นเขาฆ่ากันอยู่ก็ห้ามไปยินดี ห้ามใช้ผู้อื่นฆ่า ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่พระสงฆ์นั้นต้องอาศัยชาวบ้านในการเลี้ยงชีพ เมื่อเขาแบ่งปันสิ่งใดมาก็ฉันตามที่ชาวบ้านเขามี พระสงฆ์ไม่ไปสร้างความยากลำบาก ในการเลี้ยงดูอย่างยากเช่นสร้างกฎเกณฑ์ว่าต้องต้องมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ เอาตามที่เขาพึงจะ ชาวบ้านพึงจะ ดูแลได้ แต่ไม่ว่าชาวบ้านทำมาอย่างไรก็ให้คำนึงว่าห้ามฉันเนื้อสัตว์สิบประเภท เช่นพวกเสือทั้งหลายอสรพิษทั้งหลายสุนัขเป็นต้น ในสิบอย่างนะนี่จะพูดสั้นๆ แต่สิ่งสิ่งที่สำคัญของการ รักษาศีล ข้อนี้ก็คือพระสงฆ์ต้องมีเจตนาที่บริสุทธิ์ในการ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์ ให้ ศึกษาธรรมะอยู่ข้อหนึ่งว่า กรรมอยู่ที่เจตนา เพราะเพราะฉะนั้นการแสดงเจตนาว่าไม่กระทำเนี่ยหรือหรือกระทำเนี่ยเป็นตัวให้ผล พระสงฆ์จึงมีพระมีพระวินัยที่พระเจ้าบัญญัติห้ามฉันเด็ดขาดเมื่อ ข้อที่หนึ่งเมื่อได้เห็นว่าเขาฆ่าเพื่อเรา เช่นไปบ้านของวิโนท หรือปราโมทหรือมาโนท มาโนทบอกว่า เนี่ยฆ่าไก่ถวาย เห็นก็ฆ่าไก่รู้ว่าเขาฆ่าไก่นี้เพื่อถวายเป็นอาหารเนี่ยต้องรังเกียจแล้วห้ามห้ามฉันแล้ว เพราะถ้าฉันถ้าก็ยินดีในการฆ่า ด้วยได้เห็นว่าเขาฆ่าเพื่อเรา หรือเดินผ่านบ้านของ ลาลิต ได้ยินเสียงมาทุพูดว่า เดี๋ยวจะฆ่าปลานี้แกงเป็นอาหารถวายกุริจี ได้ยินว่าเขาฆ่าเพื่อเราก็ห้ามฉัน หรือเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า วันนี้บ้านปราโมท แกงไก่นี้ฆ่าสัตว์ตั้งเยอะเพื่อเราเกิดความรังเกียจขึ้นมา ก็ห้ามฉันเช่นเดียวกันสามข้อนี้ก็เป็นการรักษาศีลข้อนี้ของพระ สมมติว่าเขาเอาแกงไก่มาถ้วยหนึ่งมาถวาย กูยีเห็นว่าไก่ไก่แกงไก่ตัวเนี้ยมันมาจากไก่ ที่เห็นอยู่เมื่อวานเกิดความรังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา ก็จะไม่ฉัน แต่ก็ไม่แสดงออกว่าจะต้องไปห้ามเขาไม่ไปเทแกงของเขาทิ้งไม่ไป ไม่ไปแสดงความรังเกียจให้เขาเสียในความรู้สึกก็จะรับฉันเฉพาะสิ่งที่ฉันได้ สิ่งที่ฉันไม่ได้ก็ไม่ฉันเพราะเราไม่สามารถไปห้ามชาวประมง ไม่ให้หาปลาได้ เราไม่สามารถห้ามพวกพรานล่าสัตว์ไม่ให้ไปล่าสัตว์ได้ชาวบ้านเขาใช้ชีวิตของเขายังชีพอย่างไรกับเรื่องของเขาแต่พระภิกษุต้องยังชีพโดยการเพื่อปฏิบัติธรรมหน้าที่ของพระคือการประพฤติธรรมให้ถูกต้อง และแสดงถึงเรื่องของ การไม่ประพฤติล่วงศีลทั้งห้าข้อ ให้ประชาชนก็ได้ประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อเขาเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมฟังธรรมมากขึ้น เขาก็เขาจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เลิกลักทรัพย์ เลิกเบียดเบียนผู้อื่น มีในประเทศไทยพระท่าน สามารถสอนให้ชาวบ้านเนี่ยเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้ทั้งหมู่หมู่ได้ได้ทั้งหมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านมากินพืชกินผักกัน พระก็ได้กินพืชพืชพืชกินผักตามด้วย พระอยู่ด้วยกัน พระยังชีพอยู่ด้วยการเลี้ยงดูของชาวบ้าน และประพฤติตนให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย สั่งสอนให้คนละบาปทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม เพื่อพัฒนาจิตให้บริสุทธิ์ การอยู่อาศัยของพระในสังคมนั้นมีอยู่ข้อหนึ่งคือเป็นผู้เลี้ยงดูอย่างไม่ยาก เพราะฉะนั้นพระจึงมีกรอบการพิจารณา ประโยชน์ตนต้องเกิดขึ้น ประโยชน์สังคม ประโยชน์ผู้คนอื่นๆในสังคมนั้น และไม่ควรขัดแย้งกับประโยชน์แห่งธรรมะ เพราะฉะนั้นการถวายของญาติโยมทั้งหลายก็ ให้คำนึงถึงประโยชน์ของตนเอง คำสอนข้อหนึ่งคือ การฆ่าสัตว์เพื่อนำถวายมาถวายพระนั้นเป็นโทษเป็นบาปอย่างยิ่ง เมื่อไรประชาชนในสังคม ละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีพืชผักเป็นอาหาร ก็จะลดความเบียดเบียนกัน พระสงฆ์ก็ได้ฉันพืชผักนั้น สรุปว่าพระเจ้าสอนให้เรารู้เข้าใจในธรรมะ รู้ความเป็นเหตุเป็นผล รู้ตนเอง รู้ความประมาณเหมาะควร รู้กาละ รู้สังคม และรู้บุคคลในสังคมนั้นๆ ไปอยู่ในเป็นสังคมของมุสลิมก็ต้องอยู่ได้ ไปอยู่ในสังคมคริสเตียนก็ต้องอยู่ได้ ไปอยู่ในสังคมพุทธก็ยิ่งต้องอยู่ได้ เราไม่สามารถให้คนตะวันตกก็เลิกกินเนื้อสัตว์ได้ เราไม่สามารถชุมชนนี้เลิกฆ่าสัตว์ได้ เพราะเป็นอาชีพของเขา แต่พระสงฆ์สามารถอยู่ได้อย่างไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่สนับสนุนการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ยินดีในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะอยู่อย่างไรมันเหมาะควร จะอยู่อย่างไรไม่ไม่เสียศีล จะอยู่อย่างไรไม่บาป ก็ต้องอยู่อย่างมีปัญญา ยกตัวอย่างสุดท้าย ถนนเส้นหนึ่ง เดินทางมาปูเน่ มีเส้นทางเดียวเท่านั้นเอง กุริยก็พูดได้ว่าเส้นทางนี้เส้นทางเดียวที่ไปปูปูเน่ เส้นทางอื่นไปไม่ได้เลย ถ้าใครกล่าวว่าไปเส้นทางอื่นได้นั้นผิด เพราะไม่มีใครใช้เส้นทางอื่นมาถึงปูเน่ได้ มีเส้นทางนี้เส้นทางเดียว พระพุทธเจ้าก็ประกาศเส้นทางนี้ว่าไปถึงพระนิพพานได้ เส้นทางเดียวเท่านั้น เส้นทางนี้ ประกอบด้วยองค์ธรรมแปดประการ ถ้าใครเดินเส้นทางนี้ก็จะถึงพระนิพพาน แต่คำสอนบอกเส้นทางนี้ไม่มีในศาสนาอื่น จึงกล่าวสรุปโดยธรรมะว่า เส้นทางนี้เส้นทางเดียวที่เป็นไปเพื่ออริยบุคคล และเส้นทางนี้ไม่มีเฉพาะในพระธรรมวิธรรมวินัยนี้ในพุทธศาสนานี้เท่านั้น หมดข้อโต้แย้ง ไม่เคยมีเจ้าลัทธิศาสดาใดใน ในชมพูทวีป ในโลกนี้ขัดแย้งข้อนี้ได้เลยเพราะเพราะไม่มีใครตรัสรู้ถึงหนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์มีแต่แสวงหาแสวงหาความดับทุกข์ซึ่งก็ปฏิบัติไปต่างตามความเห็นของตนเองแต่ผู้ศาสนาไม่ไม่ได้แสดงความเห็นของตนของพระพุทธเจ้าแสดงแสดงความเป็นจริงของธรรมะที่ไม่ตายแม้วันนี้ธรรมะนี้ก็ไม่ตายก็เหมือนเดิมทุกประการ พระเจ้าจึงพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพระเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามในโลกนี้ หลักธรรมนี้มีอยู่แล้วเราเป็นผู้ค้นพบเท่านั้นเอง คือความจริงในธรรมชาติทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งต้องดับไปยากที่สัตว์ทั้งหลายจะต้านทาน เมื่อต้านทานย่อมเป็นทุกข์เพราะหลักธรรมนี้ไม่ได้เป็นของผู้ใด แสดงความไม่มีใครเป็นเจ้าของโลกนี้ได้เลย ทุกอย่างจำต้องสละคืน แม้ชีวิตของเราทั้งหลายต้องคืนสู่ธรรมชาติเรายืมมาใช้ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นไม่กี่ปีข้างหน้าเดี๋ยวลลิตก็ตายประมุขก็ตายมนุษย์ก็ตายแต่สิ่งที่ไม่ตายคือธรรมะพระเจ้าทรงประกาศสิ่งที่เป็นจริงและผู้ที่รู้ถึงธรรมที่เป็นจริงได้เพื่อความดับทุกข์ได้คือพระผู้มีพระภาคเจ้า ส่วนเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้น ไม่เป็นคำสั่งสอนที่ชัดเจนในทุกศาสนาว่าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ส่วนการใช้ชีวิต ของพระภิกษุนั้นต้องเนื่องอยู่กับชาวบ้านเป็นผู้ที่เลี้ยงดูอย่างไม่ยากขอเขาเข้ากินต้องการกินร้อนเขาเอาเย็นมาถวายก็ต้องกินเย็น ต้องการกินรสชาติเค็ม เขาหวานมาถวายก็ต้องฉันหวานพระภิกษุสงฆ์ไม่พระภิกษุสงฆ์ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกแต่มีสิทธิ์ปฏิเสธ คือการไม่ฉันถ้าต้องรังเกียจ ว่าเขาฆ่าเพื่อเรา ด้วยได้เห็นด้วยได้ยินหรือต้องรังเกียจดังนั้นพระภิกษุต้องอยู่อย่างสำรวมระวังให้พิจารณาเสมอเรากินเพื่ออะไรเพื่อไม่ใช่เพื่อความอร่อยไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินยินดีไม่ไม่ใช่เป็นเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายแต่กินเพื่อยังชีวิตนี้ ให้มีสืบต่อไปได้ เพื่อการประพฤติพรหมจรรย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นพระภิกษุจึงฉันมื้อเดียวคือระหว่างรุ่งรุ่งอรุณขึ้น ไม่เกินเที่ยง คือว่ามื้อเดียวนั่นคือภายในเวลาไม่เกินเที่ยง ก็ว่าไม่มื้อเดียวคือ ฉันสองครั้งก็ได้แต่ภายในไม่เกินเที่ยงได้รับมาแล้วก็เก็บไว้หรือเช่นกุฏิเอา พวกเครื่องดื่มปานะ หรือผลไม้เล็กๆมาถวายตามยามเช้าก็ถือว่าเป็นมื้อเดียวเมื่อนับกับตรงนี้แล้ว เพราะเป็นการฉันเล็กน้อยเพื่อบรรเทา ความ รู้กระเพาะ อาหารบรรเทาการบิดเบียนทางร่างร่างกาย คือสุขฉันฉันให้เป็นยาเพื่อดูแลร่างร่างกายนี้ไม่ใช่ฉันเพื่อสนองกิเลสเพราะฉะนั้นพระสงฆ์ต้องพิจารณาก่อนฉัน ตรงนี้สำคัญมากคำว่าทางสายกลางคือทางของสติปัญญาไม่คล้องกับความรักและความชัง รักคือความเกลือกกลัวกับกามคุณ แบบชาวบ้านผู้ครองเรือน ชังคือแม้ออกมาจากบ้านเรือนแล้วแต่เบียดเบียนตนอยู่ นี่คือพุทธศาสนาที่เป็นเอกและมีทางเดียวหนทางเดียวที่เป็นไปเพื่อคำว่าพระนิพพาน คือการปฏิบัติตนเพื่อสร้างสติปัญญา ไม่ทรมานตน สามารถอยู่กับสังคมสิ่งแวดล้อมได้อย่างปกติ ชาวบ้านอยู่อย่างไรพระอยู่อย่างนั้น พระจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านโดยการเรียกร้องเรียกหา ยกเว้นอุปถากผู้ใกล้ชิดที่พึงพูดกันได้ หรือลูกศิษย์ลูกหากับพระเถระครูบาอาครูบาอาจารย์ เพราะเข้าใจข้อปฏิบัติต่อกัน ไม่ก่อให้เกิดความเพ่งโทษต่อกัน เพราะฉะนั้นต้องดูความสัมพันธ์หลายประการ พระพุทธศาสนาศึกษารู้ต้องรู้สังคมและบุคคลด้วย รู้ผู้อยู่ร่วมกันได้ยังไม่สูญเสียพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยอยู่ที่จิตใจ ต้องรักษาจิตใจนั้นให้มีสติปัญญาอยู่เสมอ รู้คุณรู้โทษ ประประโยชน์มิใช่ประประโยชน์ ควรหรือไม่ควรในประโยชน์นั้น ขออำนาจแห่งธรรมที่ได้กล่าวในสถานที่นี้ จงนำมาสู่ความประโยชน์และความสุขกับลาลิและครอบครัว และทุกๆคนที่มาร่วมกัน ขออำนาจแห่งธรรมที่ได้ปรากฏเกิดขึ้นแล้วนี้ จากการกล่าวบูชาในในณขณะนี้ เป็นการบูชาคุณพระเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ขออำนาจแห่งการบูชาคุณนี้เป็นไปเพื่อให้ประชาชนสัตว์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายในนครปูเน่มีความสุขความเจริญ และเป็นไปเพื่อให้มนุษยชาติเนี่ยพ้นจากภัยทั้งปวง ขอผู้ประพฤติธรรมจงมีความสุข ขอพระสัทธรรมของพระเจ้าจงดำรงอยู่ในโลกนี้สืบนานเท่านาน เพื่อประโยชน์แห่งโลกนี้สืบตลอดไป